ขายแบบเนี้ยปิดร้านไปเลยดีกว่า เสียงก็เป็นมลภาวะทางหู โอ๊ย น่ารำคาญอะบอกตรงๆ
คุณเป็นใครเหรอคะถึงมาด่าฉัน คุณรู้จักฉันดีหรือเปล่า
คุณย่าพอได้แล้วน่ะ
ลูกค้าคะลูกค้าคะมาอุดหนุนได้นะคะ เอ่อแพนเค้กร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะคุณลูกค้า โอ้ยยืนร้อนมาทั้งวันแล้วยังไม่มีลูกค้าสักคนเลยอะ อ้าวป้า สวัสดีค่ะคุณป้า
ขายอะไรคะเนี่ย
แพนเค้กค่ะอร่อยมากเลยนะคะ
แพนเค้กเหรอ
เป็นสูตรดั้งเดิมโบราณเลยค่ะป้า
หรอแล้วเป็นยังไงขายดีไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็ถึงวันนี้ป้าเป็นลูกค้าคนแรกค่ะ
อุ้ยนี่มันบ่ายแล้วนะ
ใช่ค่ะป้า เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยอะค่ะ
นี่ป้าจะบอกให้ร้านขายขนมแบบเนี้ยในตลาดน่ะมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะนี่ถ้าหนูอยากจะขายดีๆนะป้าว่าหนูต้องหาเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนี่แหละป้าเคยเห็นรีวิวพวกร้านขนมร้านอาหารพวกนี้ใน TikTok อ่ะทุกคนก็จะต้องมีเอกลักษณ์บางคนก็ร้องเพลงบางคนก็เล่นตลกบางคนด่าลูกค้านะก็ยังขายดีเลย
อืม จริงเหรอคะ
ถ้าเรามีเอกลักษณ์รีวิวลง TikTok ดังปังเมื่อไหร่รับรองขายดีเมื่อนั้น
อืม
เนี่ยป้าว่าแพนเค้กธรรมดาแบบเนี้ยโอ้โหเรียบเรียบหนูต้องหาเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณป้า เอกลักษณ์เหรอ แพนเค้กขายแล้วค่ะคุณลูกค้า sugar sugar รุนคุณลูกค้าแพนเค้กกลมๆนุ่มๆค่ะ มีไส้ช็อกโกแลตไส้กรอกกล้วยเอาคุณลูกค้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะเป็นแพนเค้กแบบน่ารักน่ารักนะคะคุณลูกค้าอ่ะมีไส้ โอรีโอด้วยนะคะคุณลูกค้าอยากรับประทานอะไรบอกได้เลยนะคะ รับกี่ชิ้นดีคะคุณลูกค้า
นี่แค่ขายแพนเค้กแค่เนี้ยจำเป็นต้องกระแดะขนาดนี้เลยเหรอ
เออพี่ว่ามันตลกดีนะปุญญาเอ้ยเดี๋ยวถ่ายลง TikTok จะดีกว่า
นี่ตลกตรงไหนอะอมลิ้นซะขนาดนั้นอะเขาฟังรู้เรื่องเหรอ
ก็ไม่รู้หรอกแต่รู้ว่าตลกดีเนี่ยดูดิขายเป็นเค้กอยู่เนี่ย
แพนเค้กกลมๆนุ่มๆค่ะคุณลูกค้าจองไส้อะไรดีคะมีไส้แครอทด้วยนะคะว้าวน่ากินมากเลย ตกลงรับกี่ชิ้นดีคะคุณลูกค้ายังไม่ได้บอกเลยเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ไม่สุกนะคะอ้าวบอกแล้วเอากี่ชิ้นดีคะ
โอ้ยขายแบบเนี้ยปิดร้านไปเลยดีกว่า เสียงก็เป็นมลภาวะทางหู โอ้ยน่ารำคาญอะบอกตรงๆ
เฮ้ยปุญญาแบบเนี้ยครับชอบดีมันตลกดี
อะไรนะ นายชอบเหรอ อ๋อ ฉันรู้แล้วที่แม่ค้าแอ๊บแบ๊วแบบเนี้ยเพราะจะล่อพวกผู้ชายเข้ามาใช่ไหม
เฮ้ยปุญญาแรงไปเปล่า
แรงอะไร เนี่ยฉันถามตรงๆเลยนะ วันวันหนึ่งอะที่ขายได้อะลูกค้ามีแต่ผู้ชายใช่ไหม ที่มันแกล้งแอ๊บแบ๊วนิดแอ๊บแบ๊วหน่อย เพราะว่าอยากได้ลูกค้าผู้ชายอะสิท่า
คุณลูกค้าคะคุณเป็นใครเหรอคะถึงมาด่าฉันคุณรู้จักฉันดีหรือเปล่าฉันก็แค่ขายของของฉันอยู่ดีๆแล้วอยู่ดีๆคุณจะมาหาเรื่องฉันทำไมคะ
แหมแหมแหมพูดเสียงปกติก็เป็นกับเขานี่ แหม แล้วมาแอ๊บแบ๊วอยู่ทำไมล่ะ นี่แฟนฉันก็บอกว่าชอบเธอทำไมจะแย่งแฟนฉันเหรอ
นี่คุณมันจะมากเกินไปแล้วนะ
เฮ้ยปุญญาเขาไม่ได้ชอบแบบนั้นนะครับชอบแบบเพราะมันตลก
เงียบไปเลยครับนี่ปิดร้านไปเลยไปพูดปกติกับคนอื่นเขาก็พูดได้มัวแต่กระแดะอยู่ได้น่ารำคาญมากรู้ป่ะคนแถวนี้ไม่คิดว่าเขาจะรำคาญบ้างเหรอทำตัวแบบเนี้ย
เออพอพอพอปุญญาอ่าเขาเอาสามชิ้นนะ
ค่ะ
นี่ครับยังจะกินอีกเหรอ
เดี๋ยวปุญญายังไม่ได้สั่งเลย
โอ๊ยไม่ต้องกินแล้วครับไป
แต่ทำไมครับอยากกินอ่ะอ่ะ
ไปไม่ต้องกิน
อะไรกันแค่แบ๊วขายมันผิดขนาดนั้นเลยหรือไง โอ้ย
ทุกคนนะคะ เราเจอแล้วนะคะ ร้านแพนเค้กแอ๊บแบ๊วค่ะ เราเนี่ยตามมาจากใน TikTok เลยนะคะ ไปไปสั่งกันเลย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าจะรับอะไรดีคะ
อ่า เออนี่ใช่ ร้านแพนเค้กแอ๊บแบ๊วไหมคะ
เออก็ก็ไม่ใช่อะค่ะว่าแต่จะรับอะไรดีคะคุณลูกค้า
เฮ้ย ไม่เอาแบบนี้สิ ตามมาจาก TikTok อ่ะที่พูดแบบแอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วเสียงตลกตลกอย่างนั้นนะขอแบบนั้นสิ อุตส่าห์ตามมาจาก TikTok เลยนะ ขอร้องเถอะนะ พูดแบบเดิมเถอะ
คือฉันไม่กล้าพูดแล้วอะค่ะคุณอยากฟังจริงๆเหรอคะคือมันมีคนรำคาญที่ฉันพูดแบบเนี้ยค่ะ
เฮ้ย มันก็ตลกดีออกอ่ะ ใครรำคาญอ่ะ เนี่ยฉันชอบมากเลย ฉันตามมาจาก TikTok เลยนะ เนี่ยรู้ป่าวว่ามีคนโพสต์ลง TikTok ด้วย
จริงเหรอคะ
ใช่ครับผมเป็นคนโพสต์เองคุณนี่เติมมาเร็วเนี่ยผมเพิ่งลงไปเอง
ก็ใช่นะสิ ดูสิ คลิปคุณอ่ะมีคนดูเต็มเลยนะ เนี่ยการขายอ่ะมันก็ต้องมีแบบนี้แหละ คนอ่ะเขาก็มาตามการรีวิวทั้งนั้นแหละ ขายแบบนี้นี่แหละจะได้มีเอกลักษณ์ขายดีๆทำแบบเนี้ยถูกแล้ว
ฮะคนนี้ก็ประหลาดอีกคนนึงขายแบบกระแดะแอ๊บแบ๊วเนี่ยนะ
คุณย่าพอได้แล้วน่ะ
เฮ้ยคุณลูกค้าคะเมื่อก่อนฉันน่ะขายแบบธรรมดาธรรมดาฉันขายไม่ค่อยออกเลยไม่มีใครมาซื้อพอฉันเปลี่ยนมาขายแบบนี้มันจะได้มีเอกลักษณ์มากขึ้นฉันก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีคุณลูกค้าเนี่ยมาถ่ายลง TikTok แล้วก็มีคนตามมาแล้วคุณก็มาว่าฉันว่ากระแดะอีกอ่ะแล้วอย่างนี้ฉันควรจะทำยังไงดีเนี่ย
โอ๊ยกระแดะอะไร ถ้าคุณทำแบบเนี้ยแล้วมันขายดีอ่ะก็ทำไปเลยไม่ต้องแคร์ คนชอบคุณอ่ะมีกี่คน แล้วคนว่าคุณอ่ะมีกี่คน
เออจริงด้วยค่ะคนที่ว่าฉันก็มีคุณคนเนี้ยคนแรกเนี่ยแหละค่ะคนอื่นเขาก็บอกว่ามันตลกดีกันทั้งนั้นนั่นแหละอืม
เห็นไหมก็มีแค่คุณคนเดียวนั่นแหละที่ไม่ชอบอ่ะ ถ้าไม่ชอบอ่ะก็ไม่ต้องมาด่าเขา ไม่ต้องกิน
อืม
นายอ่ะชอบปะ
ชอบดิ
เออฉันก็ชอบอืมฉันขอสิบชิ้น
ฉันขอห้าสิบเซน
ฮะ
ใช่ใช่อย่าแต่มีข้อแม้ ต้องทำเสียงแอ๊บแบ๊วน่ารักน่ารักเหมือนในคลิป
เออ ทำเสียงแอบแบลถ้าฉันทำเสียงแอบแบลแล้วคุณจะซื้อใช่ไหมคะ
แน่นอน
สักครู่นะคะคุณลูกค้า
เฮ้ยแป๊บนึงค่ะขอตั้งกล้องก่อนตั้งกล้อง
อ่ะได้ค่ะ แพนเค้กแอบแบลมาแล้วค่ะทุกคนอ่ะตามมาอุดหนุนกันเยอะๆเลยนะคะอุ๊ยคนที่สั่งสี่ชิ้นแต่ขอเวลาทำแป๊บนึงนะคะ นี่เอาเอาหน้าเลยค่ะมีแบบราดช็อกโกแลตได้ด้วยนะคะทุกคน
เอาช็อกโกแลตไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะ อุ๊ยหมดแล้วเดี๋ยวเปิดอันใหม่ก่อนไม่ เอาเอาหน้าเลยค่ะคุณลูกค้า
หน้าช็อกโกแลตเหมือนเดิมครับ
หน้าช็อกโกแลตโอเคได้เลยค่ะ อยากเอากล้วยใช่ไหมคะได้เลยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวกล้วยไปแย่งมาจากลิงนะคะคุณหมอคะ
เฮ้ยอะไรแบบนี้มีคนชอบด้วยเหรอเนี่ยทำไมฉันไม่ชอบอยู่คนเดียวเนี่ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไปกินร้านอื่นแล้ว
นี่โอ้โหน่ากินมากตามมาอุดหนุนกันเยอะๆเลยนะคะ
นี่นี่เอาอีกค่ะเอาอีกตอนนี้ฉันไลฟ์อยู่ใน TikTok มีคนดูหลายคนเลยนะคะ
ว้าว จริงเหรอคะตามมาอุดหนุนได้เลยนะคะแม่ค้าแอ๊บแบ๊วออกโรง เดี๋ยวเดี๋ยวจานหนึ่งใส่ได้แค่สามชิ้นเดี๋ยวทำให้อีกนะคะ หน้าช็อกโกแลตหน้าช็อกโกแลต นี่
คนดูเป็นแสนเลย
โอ้โห